สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ จะบอกให้พี่ท่านผู้ฟังทราบว่านะครับว่า หลังจากที่กษัตริย์ภูมิพล ได้ให้พลเอกประยุทธ์เข้าเฝ้านะครับ ผมเองก็ ดีใจนะครับนิดๆว่าทุกอย่างมันชัดเจนยิ่งขึ้น แล้วก็เลยตัดสินใจครับ ไปซื้อไมค์ตัวใหม่ นะครับ <laughs> เรียกว่าสงครามนี้สู้กันยาวนะครับแต่ว่าเราไม่ใช้อาวุธสงครามไม่ใช้ ความรุนแรงนะครับแล้วก็ไม่ทำผิดกฎหมายอื่นใดยกเว้นมาตรา 112 แล้วก็กฎหมายของคสช.นะครับซึ่งเราไม่ยอมรับแล้วก็เราก็จะท้าทายต่อต้านนะครับให้ถึงที่สุดนะครับอันนี้เป็นเรื่องเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมนะครับ ในเมื่อกฎหมายนั้นไม่ชอบธรรมเราก็ไม่ยอมรับว่าเป็นกฎหมายมันเป็นกฎโจร รัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับที่ออกมาก็เป็นฉบับโจรนะครับแล้วกษัตริย์ภูมิพลเองก็ร่วมเป็นโจรด้วยเพราะว่าโดยประวัติศาสตร์นะครับเวลาจะดูนิสัยของโจรเนี่ยเวลาเขาไปตัดสินคดีเนี่ยเขาดูว่าอดีตเนี่ยเคยทำผิดทำชั่วมาหรือไม่ปรากฏว่าเป็นกษัตริย์ที่น่าจะเป็นกษัตริย์ที่ เซ็นรับรองให้คณะ นะก่อการรัฐประหาร หรือว่าคณะที่ได้ล้มล้างอำนาจที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับหรือแม้กระทั่งทหารที่ได้ทำการเข่นฆ่าประชาชนเพื่อก้าวขึ้นสู่อำนาจจำนวนครั้งแล้วครั้งเล่านะครับเรียกว่ามันเป็นสันดาน นะครับก็สรุปชัดเจนว่าวันนี้กบฏปรากฏตัวชัดเจนมีกษัตริย์ภูมิพลคสช.และก็องค์คณะที่ร่วมไม้ร่วมมือกัน นะครับเมื่อเป็นดังนี้หน้าที่ของประชาชนก็คือต้องไม่ยอมรับกบฏ นะครับแต่นี้การจะไม่ยอมรับตรงนั้นมันมีพี่น้องที่นะครับ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวภาษาของกระบวนการเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยได้พูดไว้เห็นกงจักรเป็นบอกดอกบัวนะครับเห็นปีศาจเป็นเทพาอารักษ์ <laughs> นะก็ ทีนี้วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่ากระแสต่างๆเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นนะครับชัดเจนยิ่งขึ้นว่าไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญแล้ววันนี้ก็ชี้เป้าไปที่กษัตริย์ภูมิพลยิ่งขึ้นนะครับแล้วเสียงเริ่มมีความกล้าของพี่น้องประชาชนจากทุกที่ทุกแห่ง แต่ละคนก็กล้าในระดับที่ต่างกันแล้วแต่ละคนก็แต่ผมที่ดูอย่างหนึ่งคือว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะใช้ความรุนแรงเข่นฆ่ากันเหมือนฝั่งทหารที่กำลังใช้อยู่วันนี้ก็ยัดคดีความให้ท่านดร.อภิวรรณนะครับ แล้วก็ปากบอกจะสร้างความปรองดองจะสามัคคีแต่เขียนรัฐธรรมนูญชั่วและข่าวออกมาเนี่ยโอ้มันทั้งชั่วทั้งข่าวแบบชัดเจนมากนะครับแต่ประชาชนบางส่วนก็ยังหลงดีหลงงามอยู่วันนี้ก็เลยเกิดความคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยว นะครับมันมีเสียงพี่น้องท่านหนึ่งนะครับหน้าตาสวยเชียวนะครับ เธอได้ ออกมาแสดงความเห็นนอนเอียงคอนะครับ เธอบอกว่าเธอชีวิตเธอไม่เดือดร้อนนะครับสามีเป็น นักธุรกิจนะค้าขายนะครับนำเข้าส่งออกแต่ไม่ได้ค้าขายกับประเทศไทยเพราะนั้นเธอไม่เดือดร้อนแต่ว่าที่ ที่นะ ต้องมาพูดต้องอะไรเนี่ยเพราะว่าเห็นทางข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นทางแห่งความลำบากความขัดแย้งรุนแรงนะครับก็เลยต้องลุกขึ้นมาพูดแล้วก็ให้ข้อคิดทางพี่น้องเสื้อแดงอะไรไปด้วย นะครับเธอพูดแค่ประมาณ4นาทีไม่ถึง4นาทีครึ่งนะครับแต่ว่าเนื้อหาสาระฟังแล้วก็ได้ข้อคิดเหมือนกันแล้วก็เหมาะสำหรับคนทุกสีซะด้วยนะครับประโยคทองของเธอคือว่า คนไทยยังโง่คนไทยส่วนมากยังโง่จริงๆผมไม่แน่ใจว่าส่วนมากกี่เปอร์เซ็นต์แน่นะมันคงไม่ได้มีการวิเคราะห์วิจัยบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าคนไทยที่เฉยๆไม่ได้โง่หรอกแต่เฉยๆแล้วก็ไม่ เธอคงหมายถึงตรงนั้นด้วยนะครับที่ไม่รู้ไม่มีข้อมูลก็ดีแล้วทหารขึ้นมารัฐประหารอะไรเงี้ยนะครับสรุปแล้วก็คือในชั้นเชิงทางการเมืองเนี่ยยังโง่อยู่ยังถูกชนชั้นปกครองเขาหลอกใช้อยู่บางคนนี่โง่ถึงขนาดไปสนับสนุนรัฐประหารประกาศชัดๆนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการรัฐประหารซะด้วย เอาละผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับวันนี้จะเอาเสียงที่หลากหลายเนี่ยมาให้พี่น้องได้รับฟังกันนี่เป็นเสียงของท่านหนึ่งนะครับ ได้มาจากเพจของน้องโรสนะครับแฟนคลับคุณโรสแล้วก็ เข้าใจว่าอันนี้คงจะมีการส่งต่อกันนะครับมาข้างหลังผมก็ขออนุญาตถืออนุญาตนะครับ นำมาเผยแพร่เพราะเห็นว่านะครับนอกจากจะดูหน้าตาเธอแล้วนะครับชื่นหูชื่นตาแล้วก็เธอนะครับน้ำเสียงต่างๆไม่มีคำหยาบคายนะครับแล้วก็พูดด้วย สตินะครับแล้วก็พูดอะไรที่นุ่มลึกแล้วก็มีเจตนารมณ์ที่สร้างสรรค์นะครับ ก็ให้พี่น้องไปฟังนะครับผมต้องขออภัยนะครับที่ไม่ทราบชื่อของเธอแล้วก็ เอาเท่าที่พูดเท่าที่พูดได้นะครับ ไม่ทราบว่าเธอต้องการเปิดตัวหรือไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเธอได้เปิดตัวไปแล้วที่ นะครับ YouTube มหาวิทยาลัยประชาชนส่งเสริมเสียงของประชาชนโดยเฉพาะเสียงที่สร้างสรรค์นะครับ เพราะนั้นเสียงที่นะฟังแล้วมันเกิดสาระประโยชน์กับท่านผู้ฟังก็จะนำมานะเสนอที่นี่นะครับขอบคุณเจ้าของเสียงนะครับเจ้าของภาพด้วยนะครับ ไปรับชมกันครับ
เก่าสมัยเรียนหนังสือ ก็พ่อเขาเป็นตำรวจตอนนี้เกษียณมาแล้วก็มาขายส้มตำทีนี้ดิฉันที่โทรไปหาเนี่ยดิฉันอยากจะสำรวจ ว่าผู้คนเขามีความคิดยังไงกับการที่ทหารออกมาทำรัฐประหาร เขาก็บอกว่าก็ดีเหมือนกันนะที่เห็นทหารออกมาทำรัฐประหารเนี่ย บ้านเมืองจะได้สงบ นะคะ อันนี้คือมุมมองของคนที่ เขาไม่มีความรู้ในเรื่องของการเมืองและการปกครอง เขาเรียกว่าเศรษฐกิจการเมืองและการปกครอง ในประเทศไทยเนี่ยนะประชาชน ยังไม่มีความรู้อะค่ะในเรื่องของการเมืองและการปกครอง เขาถึงได้ออกมาสนับสนุน การทำรัฐประหารหรือว่า แนวการปกครองแบบเผด็จการ มองว่ามันเป็นอนาคตของประเทศที่จะ เดินหน้าปิดประเทศหรือว่า เป็นประเทศที่ล้าหลังต่อไป เป็นความน่าเป็นห่วงนะคะ ซึ่งอยากจะบอกพี่น้องเสื้อแดงว่า พวกเราอย่าใจร้อน คือว่าช่วงนี้เคลื่อนไหวก็เคลื่อนไหวได้นะคะ แต่อย่าหวังผลว่าเราจะชนะ แล้วการที่เราออกไปเคลื่อนไหวทุกวันทุกวันน่ะนะ โอกาสที่เราจะอ่อนล้าหรืออ่อนแรงอ่ะมันมีมาก แต่การที่เราออกไปต่อต้านหรืออะไรอย่างเงี้ยทำกิจกรรมกันน่ะนะคะ ก็อย่าพากันไปทุกวันเพราะว่ามันเปลือง ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆด้วย พยายามนัดกันนะคะไปในวัน อย่างที่ท่านบก.รายจุดน่ะเขานัดถูกแล้วนะ นัดวันสำคัญสำคัญอย่างวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่มีนัดกันอย่างเงี้ย โอเค เพราะว่าเนี่ยดิฉันอยากจะออกไปร่วมก็ไม่รู้ ว่ากี่โมงที่ไหนมันหลายจุดกันเหลือเกิน และการที่มันเป็นหลายๆที่หลายๆจุดเนี่ยมันทำให้ กำลังของเรา มันกระจายออกไปอ่ะ มันไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ มันดูคนน้อยด้วยนะคะ ก็เป็นห่วง คืออยากให้ใจเย็นๆรออีกสักแป๊บหนึ่ง ให้ คนประชาชนน่ะให้เขามีผลกระทบในเรื่องของ เศรษฐกิจ ที่มันทำให้เขาหากินได้ยากขึ้น พวกนี้มันถึงจะสำนึก แล้วพวกคนเพื่อนๆที่มีผัวฝรั่งนะคะ เข้าใจนะคะว่าผัวหากิน มันก็เลยไม่มีความรู้สึกว่าโอ้โหต้องเดือดร้อนไปกับคนอื่นนะคะ ดิฉันก็มีผัวหากินแล้วก็ไม่เดือดร้อนนะ ไม่ต้องจำเป็นต้องเดือดร้อนไปกับใครเลยอ่ะจริงๆแล้วสามีทำสินค้าจากต่างประเทศ แล้วก็ขายไปอีกประเทศต่างประเทศเหมือนกันไม่ได้มาขายเมืองไทย ไม่น่าจะเดือดร้อน แต่ที่ดิฉันเดือดร้อนเพราะว่าดิฉันเป็นคนที่ เข้าใจ เศรษฐกิจการเมืองและการปกครองเป็นอย่างดีแล้วก็ เข้าใจอนาคตของประเทศไทยอะว่า มันกำลังมุ่งหน้านะคะสู่ ความวิกฤตของประเทศ ด้วยความเห็นแก่ตัวของชนชั้นปกครองแค่นั้นเอง ก็ไม่มีอะไรมากแค่จะมาบอกว่า คนไทยส่วนใหญ่ยังโง่อยู่อย่างที่เขาปรามาสไว้นะคะ ก่อนเขาจะให้รัฐธรรมนูญเขาก็ไม่ได้อยากจะให้นะ ก่อนที่เขาจะให้อำนาจแก่ประชาชนเนี่ย เขาปรามาสเอาไว้ว่าประชาชนยังโง่อยู่ แล้ววันนี้สลิ่มนะคะสลิ่มแล้วก็หลายๆคน ยังทำตัวเป็นการยืนยันตรรกะที่เขาปรามาสประชาชนไว้ว่าประชาชนยังโง่อยู่ ก็คือยังโง่อยู่จริงๆค่ะ อันนี้ขอยืนยัน นะคะ
ผมว่าเธอนอนยันมากกว่านะครับ <laughs> หรือว่าเธอยืนแต่ว่าผมนอนเนี่ยดูภาพเป็นอย่างนี้ ก็เอาเป็นว่าเป็นหนึ่งความในความเห็นนะครับ ซึ่งเราก็รับฟังแล้วก็เอาไปพิจารณากันนะครับ ส่วนใครโง่ใครฉลาดนะผมไม่รับรู้ด้วยนะครับ พี่น้องไปส่องกระจกแล้วก็สำรวจดูความคิดตัวเอง ถ้ายังไม่แน่ใจก็ลองเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับ มหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง แล้วก็หวังว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ